สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวเด็กหนวดทั้งหลายสำหรับวันนี้ใครที่กำลังตามหาเกม flyff หรือ flyforfun นะครับที่เป็น private server ที่มีความเสถียรเล่นสนุกและมีระบบช่วยเหลือต่างๆมากมาย วันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆชาวเด็กหนวดทั้งหลายให้ได้รู้จักกับ flyff Forever ครับ แน่นอนสำหรับคนที่เคยเล่นเกมนี้เนี่ยคุณไม่เด็กแล้วนะครับเหล่าเด็กหนวดทั้งหลาย ต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเกม flyff เนี่ยมี Official Server อยู่นะครับหรือก็คือ flyffuniverse เนาะที่เล่นได้ทั้งบนมือถือและโทรศัพท์เลยนะครับโดยจะเล่นบนเบราว์เซอร์นะครับถ้าหากว่าใครอยากเล่น Official Server นะครับก็สามารถไปเล่นได้เลยนะครับที่ flyffuniverse นะครับแต่วันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆที่ตามหาเซิร์ฟเวอร์ที่มีระบบช่วยเหลือต่างๆนะครับเนื่องจากว่าเหล่าเด็กหนวดที่เคยเล่นเกมนี้เนี่ยล้วนแต่แล้วอยู่ในวัยทำงานกันแล้วทั้งนั้นนะครับดังนั้นการตามหาเซิร์ฟเวอร์ที่มีระบบต่างๆที่ช่วยเล่นนะครับที่มีระบบต่างๆช่วยให้เราเล่นได้ง่ายนะครับ แถมได้เล่นเกมที่แสนคิดถึงในวันวานนะครับดังนั้นอาจจะเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำเกม flyff Forever ครับ สำหรับข้อมูลของทางเซิร์ฟเวอร์นะครับก็จะเป็น เอ่อ flyff ที่เป็น private server เนาะโดยมีอัตราต่างๆดังนี้นะครับ อี เอ็กซ์ พี คูณห้าสิบนะครับ ดอกคูณห้าแล้วก็เพนยาคูณห้านะครับสามารถเปิดได้สูงสุดถึงแปดจอด้วยกันต่อหนึ่ง ไอ พี อินเทอร์เน็ตนะครับโดยทางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเปิดมาแล้วหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับแอดมินเป็นกันเองนะครับดูแลดีและให้คำตอบได้ทั้งปัญหาต่างๆและวิธีในการเล่นนะครับ สำหรับคอนเทนต์ต่างๆภายในเกมนะครับจะประกอบไปด้วยคอนเทนต์หลักสามอย่างด้วยกันนั่นก็คือการฟาร์มนะครับหาของต่างๆหาเงินนะครับมาขายหรือมาบิวตัวละครนะครับ การทำ พี วี อี หรือการลงดันตีบอสนะครับซึ่งเป็นการหาของสวมใส่หาของมาเพื่ออัปเกรดต่างๆนะครับ และการ พี วี พี นะครับหรือเป็นการที่ Player วี เอส Player นะครับก็คือการตีกับคนอื่นนะโดยเพื่อนๆสามารถสนุกได้กับทุกคอนเทนต์ภายในเกมนี้ได้เลยนะครับโดยเพื่อนๆสามารถเลือกอาชีพต่างๆให้เหมาะสมกับแต่ละคอนเทนต์หรือเลือกเล่นในสิ่งที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะครับซึ่งอาชีพทั้งหมดก็จะประกอบไปด้วยสี่อาชีพต้นนะครับและแตกแขนงออกเป็นอีกอีกอาชีพละสองทางรวมเป็นทั้งหมดแปดอาชีพด้วยกันนะครับสำหรับเกม flyff Forever ครับ โดยระบบต่างๆที่ช่วยเหลือเรามีเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการบอทเพื่อฟาร์มเงิน auto ปลุกเพื่อหาออฟใช้งานสวยๆมากมายนะครับหรือ buff ต่างๆหรือแม้กระทั่งการกดยา auto นะครับซึ่งถูกออกแบบมาได้เหมาะสมกับเหล่าเด็กหนวดอย่างพวกเราที่อยู่ในวัยทำงานนะครับแล้วก็อาจจะไม่มีเวลาอยู่หน้าจอมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับซึ่ง ก็ถือว่าช่วยออกแบบซึ่งก็ถือว่าออกแบบมาได้ช่วยให้เรานะครับสามารถเล่นเกมได้อย่างสนุกสนานเลยทีเดียวนะครับการปั้นตัวละครภายในเกมก็มีสิ่งที่ต้องทำมากมายนะครับแล้วก็ใช้ใช้ทรัพยากรภายในเกมอย่างมหาศาลเลยทีเดียวนะครับทำให้เราสามารถเล่นกันได้ยาวๆและสนุกไปกับมันอีกทั้งยังได้รสชาติในวันวานที่แสนคิดถึงอีกด้วยนะครับ และหากเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจจะมาเล่นด้วยกันที่ flyff Forever นะครับผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใน description ด้านล่างนี้ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่อาจจะไม่เคยเล่นเกม flyff มาก่อนนะครับก็ต้องบอกว่าไม่ต้องกังวลครับเพราะ มีเพื่อนๆภายในเซิร์ฟเวอร์คอยช่วยเหลือท่านอยู่นะครับซึ่งจะมี Discord ของทางเซิร์ฟนะครับเอาไว้ให้เราสามารถติดต่อกับเพื่อนๆคนอื่นๆนะครับหรือหรือกับทางแอดมินนะครับอีกทางแอดมินก็ยังมีไกด์ช่วยสอนต่างๆ ลงเอาไว้ใน Discord อีกนะครับทำให้เพื่อนๆที่อาจจะไม่เคยเล่นนะครับหรือเคยเล่นแต่จำรายละเอียดต่างๆไม่ได้นะครับก็จะสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมเบื้องต้นได้ผ่านไกด์ของทางแอดมินได้เลยนะครับ สำหรับใครต้องการที่จะมาเล่นด้วยกันเนาะก็อาจจะมี คำแนะนำนิดๆหน่อยๆจากผมนะครับว่า พยายามเล่นโดยที่มีทั้งตัวฟาร์มนะครับตัวตัวตัวฟาร์มที่เอาไว้ฟาร์มเงินฟาร์มพีนะครับมาเพื่อใช้ในการ อัปเกรดตัวละครนะครับและอาจจะต้องมีตัวที่เอาไว้ใช้ลงบอสด้วยนะครับลงดันเพื่อหาของมาอัปเกรดตัวละครด้วยเช่นกันนะครับโดยแทบทุกอาชีพนะครับสามารถฟาร์มได้แล้วก็ลง พี วี พี ได้ลง พี วี อี ได้หมดนะครับอยู่ที่ว่าเราจะเล่นไปแนวทางไหนเนาะแล้วก็อาจจะมีจุดเด่นจุดด้อยที่แตกต่างกันนะครับก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนและแต่ละอาชีพด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงจุดจุดนี้นะครับสำหรับใครที่สำหรับใครก็ตามที่มองหา flyff Private Server นะครับก็ฝาก flyff Forever เอาไว้ภายในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ถ้าหากมีอะไรผิดพลาดหรือถ้าหากมีอะไรผิดพลาดประการใดนะครับก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ